ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแก้มือนั่นเองให้ทุกคนดูนะครับผมว่าเล่นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมสำหรับมินิเกมในบทที่ 9 กันนะครับผม Let's go let's go โอเคพอเข้ามาแล้วก็อยู่ตรงนี้เราก็ไปกันเลยมีผีนอนหน้าประตูประตูตัวนี้ปิดนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งก่อน โอเคหวังว่าฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ผม ผมเข้าไปในห้องไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งได้ โอเค โอเคเราได้ท่อมา ท่อก็นับว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผม ในตรงนี้ยังไม่มีผีครับเราก็วิ่งเล่นได้เลย เฮ้ยในห้องมีอันนี้ต้องระวังเลยครับผม ถ้าเราอยู่นานไปก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับผม รู้สึกว่าผีมันอาจจะลุกมากระย่ำเราก็ได้ ขย่ำขยี้เราโอเคเราได้ปืนมา2ชิ้นแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่ได้กล่องอะไรเลย เราก็เดินผ่านไปนิ่งๆอย่าลุกขึ้นมานะ โอเคได้มากล่องหนึ่งนะผมโอเคเราก็ค่อยเดินไปนะครับผม นี่เทคนิคเดินเร็วนะครับผมเดินชิดกำแพง ประตูตัวนี้ก็ปิดอีกเหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้ว หลบได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ที่มีห้องนะครับผม ห้องตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นอีกห้องหนึ่งที่โอเคตอนนี้ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป ห้องถัดไปกันเลยนะครับผม อืม ให้เราลองหัน โอเคมันไปแล้ว อย่านะ โอเคเข้ามาในห้องได้นะครับผม ก็หวังว่ามันจะยังไม่หันมานะ เดี๋ยวเราไปเอาจุดนู้นก่อนเลยนะครับผมมันอยู่ไกลนะครับ แล้วก็เดินเร็วครับ อย่าเพิ่งตื่นมานะเพื่อน อย่าเพิ่งตื่นขึ้นมานะตื่นขึ้นมานี่เราชิบหายเลยนะ เฮ้ย มีผีด้านนอกแล้วเหรอ ก็ถ้าเป็นลูกศรอย่างนี้เหมือนว่าผีที่มันจะไล่เรานะครับผม ไล่เราก็นิ่งไว้นะครับผมเราจะไม่ทำเสียง โอเค แต่น้อยมันก็บอกตำแหน่งเรา <laughs> แล้วไอ้ผีข้างนอกโอเคเราได้กล่องทองมา เฮ้ยได้กุญแจมาแล้วนะผม ของเราตัวนี้จะเป็นกุญแจของชั้นหนึ่งนะครับผม เฮ้ย รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ อย่าหันมานะ โอเคหันไปทางนู้นดีแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย โห ไปแล้วผมไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นทางออกนะครับผม เราก็สามารถออกได้ แต่เรายังได้ของน้อยอยู่เลยอะ ไม่เป็นไรครับผม เราไปกันเลย เล่นทั้งหมด3นาที <laughs> จัดการไปทั้งหมด0ตัว ตามหาได้จำนวนที่ตามหาได้7ครั้งนะครับผมเป็นหลบหนีกุญแจสีน้ำเงิน โอเค สิ่งที่เราได้นะก็จะเป็น potion แล้วก็จะมีส่วนของ ซอมบี้ potion นะครับผม แล้วก็ ผงสยองขวัญนั่นเอง อันนี้ก็ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นั่นเองดูนี้ โอเค รอบนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้เก็บทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะพาลงไปชั้นใต้ดินกัน ซึ่งนี่ก็ยังไม่เคยลงไปนะผม อันนี้ก็ let's go ก็เหมือนเดิม สำหรับใครที่มีเทคนิคก็ฝากบอกกันด้วย <laughs> รู้สึกว่า จะเล่นแล้วแบบโดนตบตลอดเลย เหมือนน้องไม่โหดนะครับ แต่น้อง เล่นแบบ โอ้โห วิ่งดักกันกระจุยกระจาย ไปเลย เพื่อความไวนะครับผม เฮ้ย อันนี้ตื่นหรือยังเอ่ย ถ้าไม่ตื่นก็เดินเร็วชนกำแพงไปเลย พี่เทคนิคเดินเร็ว มีอะไรหรือเปล่า ข้างล่างผีน่าจะโหดกว่าข้างบนนะครับผม ฮันแน่ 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 ที่จริงเราควรเก็บปืนจากข้างบนก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย เดินมาทำไม เออ ฮันแน่ เนียนจัด โคตรเนียน เมื่อกี้เมมเกิน อย่านะ อย่าเดินเข้าห้องมานะ อย่าเดินมาโผล่หน้าห้องเชียว ฮันแน่ หลบทัน อย่าเดินเข้าในห้องนะ เรียบร้อยเลยนะ <laughs> ไม่มีทางหนีเลยนะ ไม่มีอาวุธ โอเค เรามีปืนนะครับผม เราได้ปืนมาแล้ว1นัด โอ้ my god นอนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง อย่าหันมานะ ฟูฟูปล่อยเราไปเถิดนะ หันไปหันไป โอเค let's go โอเคเรารอดนะครับผมโอ้โห ลุ้นระทึกเกิน โอเคเราจะเปิดรอบนี้โอเคเราได้กล่องนะครับผม ข้างในก็ยังมีอีกนะครับผม วิ่งไปเลย ตัวนี้ก็จะมีห้องถัดไปอีกนะครับผม โอเคเราได้ไม้ เหมือนว่าจะมีผีเห็นเรานะครับผม ตรงนี้เราควรเข้าไปไหมเอ่ย ตรงนี้จะมีผี2ตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหมือนจะเป็นบันไดขึ้นชั้น2 ชั้น1นะครับผมแต่เราจะยังไม่ไปดีกว่า ผีเฝ้า3ตัวเลย เยอะมากนะครับผม Hello hello bro Hello bro เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาก็ตีไม่ทันน้องดุเกิน <laughs> อุตส่าห์ลงมาได้ขนาดนี้แล้ว เฮ้อเออเออเออผมแพ้อีกแล้ว นี่ไม่ใช่แก้มือนะครับเป็นการ ที่ไม่ให้ผีมันย่ำยีเราเล่นนั่นเอง โอเคเราจะไม่ยอมเราจะไปอีกรอบ เฮ้ยอะไรกันครับนี่ไง ตึ๊ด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 ตึง เราอยากรู้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นยังไง ฮ่าฮ่าผีหลับวิ่งได้ เราหลบแค่ผียืนนะครับผมก็ชิวๆกันไป Let's go let's go Let's go let's go โอเค รอบนี้ ไปอย่างด่วนจีไปรษณีย์จ๋า โอเคตอนนี้เราก็เก็บได้3ชิ้นแล้วนะครับผมโอเคเรามีปืน เราอย่าไปกลัว มีอะไรที่เราต้องกลัวบ้างไม่มี ในส่วนของห้องนี้ประตูนี้ปิดนะครับผมโอเค ให้เกียรตินิดนึงนะครับผม ยิ่งเราอยู่นานรู้สึกว่าเหมือนมันจะยิ่งเกิดเยอะนั่นเอง โอเคตอนนี้ก็มีผีอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ที่เราได้ท่อมาแล้วท่อน่าจะต้องกดก่อนนะครับผม แต่ว่า ไปไปไปอุ้ยฝั่งนี้ก่อนดีกว่า เห็นเนาะ เห็นเราหรือเปล่า เห็นเราไหม ไม่เห็นนะ อย่าเห็นนะ วิ่ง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 พี่ตูนวิ่งพี่ตูนห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า ห้องนี้ไม่มี โอเคเหลืออีกห้องนึงฝั่งโน้นแต่เราจะยังไม่ไปนะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนเลย เราจะไม่ได้กุญแจเลย ไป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  เคลียร์เราได้แมกนัมมา เฮ้ย hello bro เรียบร้อย อีกไกล ส่วนทางนี้ <coughs> จัดการไปหนึ่งตัวแล้วครับผมโอเคเราได้กุญแจมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกุญแจสีแดง ซึ่งกุญแจนี้นะ ห้อง โอเคโดนตบไปเฮ้ยไอ้ดีมาแต่ไหนนี่ เออยิงไปเลย เยอะไม่หมดอีกเหรอ ถ้าเรายิงนะครับก็คือซอมบี้มันจะตายเลย ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาอีกทีนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้โหกดทันเมื่อกี้ เพลินไปหน่อย ฮัลโหลโบ ฟาด เก็บให้หมดครับเก็บให้หมด ตอนนี้เราเหลือแค่หนึ่ง ที่จะใช้ในการ เรียบร้อย ขอปืนหรือขออะไรสักอย่าง ก่อนที่เราจะไปได้ออกไปจากตรงนี้ โอเคได้ท่อมา ออกมาได้แล้วนะผม โอ้ ฟาดไปเลย เหมือนว่าจะมีอีกนะครับ นี่ไงครับผม ฟาด ฟาดจะเป็นเหมือนให้ผีสลบ เฮ้ยข้างในอะไรแวบๆ เหมือนมีอีก โอ้ หมดแล้วเยอะเกิน ฮัลโหล หมดอย่างนี้ เยอะมากนะครับเราควรหนีนะครับตอนนี้ ขอปืนสักกระบอกได้ไหมในการหนีของเรา เราจะไปแพ้อย่างนี้ไม่ได้โอ้ เฮ้ยแต่นี้ยังอีกหนึ่งยังมีโอกาสขอปืนหรือขออะไรก็ได้ โอ้ my god ชิบหายแล้วทุกคน เอ้ยมันลุกขึ้นมาแล้ว โอ้เรียบร้อยครับ เฮ้ยตัวนี้ไปได้เปล่า เฮ้ยไปได้ครับ ไปสิครับรออะไร เฮ้ยแล้วมันลุกอะไรตอนนี้ โอ้ bro แอมโอ้เรียบร้อย เราก็แตกไปอีกเช่นเคยกล่องเราได้เยอะมากแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ยังแตกอยู่ดีสำหรับ ก็ขอเทคนิคทุกคนหน่อยแล้วกันเนื่องจากว่าผม โอกาสแพ้บ่อยซะเหลือเกินโอเคตอนนี้ก็กระเป๋าเต็มได้ไงเนี่ย ได้ potion วายมาทำอะไรได้อะ ปริศนาวาย ได้โล่มานะครับผม อันนี้เป็นของ quest ใช้บทนี้นะครับผมก็ต้องส่งขนม โอเคคลิปนี้ผมก็น่าจะจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้ครั้งหน้าที่ผมมาทัวร์แบบว่าเก็บทุกกล่องทุกจุดให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้หรอกครับผมว่าน่าจะได้กุญแจแล้วก็ต้องรีบหนีกันก่อน <laughs> โอเคสำหรับใครที่มีทริคดีๆในการเล่นมินิเกมตัวนี้นะครับก็แนะนำกันได้ว่าเล่นยังไงเดี๋ยวผมมา แก้มืออีกทีนึงไว้ให้ทุกคนแนะนำมานะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบไปแค่นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย